ค่ะก็หนูเชื่อว่าพี่เนี่ยน่าจะผ่านประสบการณ์ในการเล่นบาคาร่ามาใช่ไหมคะก็เลยอยากจะให้ลองพูดความแตกต่างระหว่างบาคาร่าออนไลน์กับคาสิโนหน่อยว่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
อืมเอาสิ่งที่มันเหมือนกันก่อนดีกว่า
โอเคสิ่งที่เหมือนกันคือ
แดกเงินเหมือนกัน
แน่นอนที่สุดเลย
แล้วก็ แจกเงินเหมือนกัน
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยทางด้านองค์ประกอบมันไม่ต่างกันเลยนะมันก็คือธุรกิจคาสิโน ที่มัน disrupt กันมา
ค่ะ
คือตอนนี้คนก็อาจจะไม่สะดวกที่จะไปไปเล่น
อืม
แต่ทางคาสิโนไม่ว่าจะเป็น เอส เอ เอส อี เอ อี หรือ หรืออะไรก็แล้วแต่เยอะแยะไปหมดอ่ะ
ค่ะ
ก็มาให้บริการตรงนี้แทนที่เราจะไปเล่นเองอะไรเงี้ย ความแตกต่างไม่มีแต่ถ้าความรู้สึกอะ
อืม
เยอะ
ยังไงคะความรู้สึก
ในเชิงของความรู้สึกนะ
อืมยังไงคะ
คือ แต่ก่อนเราจะเล่นใช่ไหมเราต้องเดินทาง
ค่ะ
เราต้องวางแผน
อืม
เราต้องแพ็คกระเป๋าเราต้องซักผ้า
อืม
เราต้องโอ้เยอะแยะหมดการจะไปเล่นแต่ละครั้งมันมี ขั้นตอนมากมาย ขั้นตอนมากมายจริงๆ กว่าเราจะขับรถไปต้องไปเช็คอิน airport อะไรเงี้ยมันมันเยอะไปหมด แต่ตอนนี้มันมันง่ายขึ้น
สะดวก
ด้วยความง่ายขึ้นมันก็มีความน่ากลัว
ยังไงคะ
น่ากลัวอะไรอ่ะก็เราเล่นที่ไหนก็ได้
อืม ใช่
ไม่ว่าจะ อึฉี่ เล่นได้หมดแหละ
อืม
ความน่ากลัวมันไม่อยู่ตรงนี้แต่มันก็ทำให้เราสะดวกเราสามารถเล่นที่บ้านก็ได้
ทุกที่ทุกเวลาว่างั้น
ใช่ อย่างในกรณีไปเล่นที่คาสิโนก็อย่างที่บอก
ค่ะ
ไปเมื่อคลิปก่อนนะนะ
ค่ะ
ว่าขับรถไปขากลับ นั่งรถทัวร์
อืม
มันมันก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาในอีกรูปแบบหนึ่ง เรื่องของการเสียทรัพย์สินทันที
ใช่
นึกออกไหมเสียทรัพย์สินทันทีอ่ะทันทีเลยอ่ะ
ค่ะ อืม <chuckles>
อ่าเสียทรัพย์สินทันทีแบบ ไปแล้วก็ไม่ได้กลับรถไม่ได้กลับอะไรเงี้ยหรือว่าไปแล้วแบบโดนยึด พาสปอร์ต
อืม ค่ะ
โดนยึดพาสปอร์ตเพราะว่าคุณเอาพาสปอร์ตไปจำ แล้วไม่มีตังค์ไถ่คืน
อืม โอ้โหซวยเหมือนกันนะเนี่ย
มันมันก็ดีและร้ายคนละแบบ
ค่ะ
ถ้าถามว่าเหมือนกันไหมพี่คิดว่าเหมือนกัน แต่ feeling ต่างกันแล้วแต่คนชอบแบบไหน
อืม
ถ้าจะถามพี่นะส่วนตัวพี่ชอบ เป็นแบบเดินทางมากกว่า
มันสถานที่มันดู
อ๋อใช่สถานที่มันเหมือนไปเที่ยวแล้วอ่ะ
ค่ะ
คือเราไม่ใช่ เราไม่ใช่นักเล่นที่แบบว่าเราต้องการเงินอะไรเงี้ย
อืม อืม
เราไปเพื่อ entertain ตัวเองล้วนๆอ่ะ
ค่ะ
แต่ entertain บนแผนนะ
อืม
ไม่ใช่ว่า entertain แบบมั่วซั่วไม่ใช่เรา entertain บนแผนของเรา แค่นั้นเอง แล้วแต่คนชอบบางคนก็ชอบออนไลน์เพราะสะดวกอันนั้นก็ส่วนส่วนของเขา
อืม
แต่
ก็สะดวกสบาย
แต่บอกกันเลยว่าเหมือนกันเกือบทุกทุกประการเลยเหมือนเหมือนกันทุกประการ
อืม ก็จะไม่มีความแตกต่าง
ไม่มี
เท่าไหร่
มีแค่อย่างเดียวก็คือเดินทางกับไม่เดินทางแล้วก็สถานที่เราเล่นตรงไหนก็ได้กับสถานที่เขาจัดไว้ให้
อืม
แล้วก็อาหารการกิน ตรงนั้นดีกว่าแน่นอน
ก็จะ เยอะกว่าใช่ไหมคะ
ไม่ได้เยอะกว่าหรอกเรียกว่าเรากินอะไรก็ได้อะเราจะกินเบียร์กินเหล้า
อืม
สั่งกับข้าวให้เขามาส่งแล้ว
อืม
มันฟรีอ่ะ
ค่ะ
ก็
อืม
เราก็พี่ก็ไม่เคยคิดอะไรเยอะนะเวลาเดี๋ยวนี้ไปเล่นแต่ไม่ได้ไปนานแล้วเพราะปิด
อืมด้วยสถานการณ์ด้วย
อืมไม่ได้ไปนานแล้วเพราะปิดก็ยังเปิดรอเปิดอยู่เปิดเมื่อไหร่ก็จะไปเที่ยว ก็เหมือนแบบเราไปเที่ยวสนุกจริงๆอ่ะไปเที่ยวเล่นไปอะไรไป
<laughs> ค่ะ
ใช้เงินเขาอ่ะเราเรา happy อยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหม
แต่ก็ต้องมีสติด้วยนะในการเล่นเนาะ
อืมใช่สติต้องมีตลอดแหละแต่ถ้าแต่ถ้าเกิดมันจะเสีย
อื ม
สมมุตินะ
ค่ะ
ก็เสียก็เสีย
อืม
ก็เสียเท่าที่เราเสีย เสียเท่าที่เราเตรียมเงินไปเท่านั้น
พอรับได้ตั้งเป้าไว้
เราเราเรามีเรามี budget ของเราอยู่แล้วเรา
อืม ค่ะ
คิดแบบรวมๆเนี่ยเราบวกมาหลายล้านแล้วเงี้ยเราจะเสียสักสองหมื่นเป็นไรอะ
อืม
เราจำเป็นจะต้องตามไปสองหมื่นกลับมาด้วยเหรอ ไม่ ถ้าเกิดว่าในพอร์ตของเรามันรวมแล้วมันบวกอยู่ขนาดนั้นอะ ไม่ไม่แคร์เลยว่ามันจะเสียมันจะได้
ก็ยังถือว่าบวกยังเยอะอยู่เสียแค่นั้นก็ไม่เป็นไร
ใช่ก็ถือว่าไปเที่ยวเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ
อืมไม่ตาม จริงๆก็อาจอาอาทุนไปสักสามหมื่น budget เผื่อเสียห้าพัน
อืม
คือ budget เผื่อเสียนี่คืออะไรคือเรียกว่าไม้ซ่อม
อืม
ไม้ซ่อมนี่คือไม่มีการเล่นแบบปานีปาศัยอะ แล้วก็ไม่มีคำว่าเกมรับด้วยไม้ซ่อมไม้ซ่อมคือไม้ที่ เอาไว้หวดอย่างเดียวเลย
ค่ะ
อ่าไม้ซ่อมหมดแต่ถ้าหมดไม้ซ่อมหมดคือหมด
อืม
อืม ก็น่าจะประมาณนี้นะความแตกต่างก็ไม่มีอะไรแตกต่างอ่ะ
ค่ะ
ได้ได้เสียเหมือนกัน
โอเค อืม
ต่างกันตรงที่ว่าเราไปเที่ยวกับเราไม่ได้ไปเที่ยว
สถานที่ใช่ไหมคะ
สถานที่การพักผ่อนอาหารการกิน
อืม
แล้วก็การเดินทางง่ายสะดวกนอกนั้นไม่มีอะไรต่างกัน
โอเค
มีมีมีอย่างที่ต่างนะเห็นเห็นนะตู้สล็อต
ยังไงคะ
ตู้สล็อตที่นั่นเล่นสนุกกว่า
อืมสนุกก่อนแบบ
ใช่มันได้กระแทกไงมันได้แบบเอามือตบปุ่มอะไรเงี้ย
มือถือ แตกต่าง
แตกต่างแตกต่างยืนดูดบุหรี่ได้ด้วย
โอเค อืม
อืมยืนดูดบุหรี่ยืนกินเบียร์ตรงนั้นได้ด้วยแล้วก็ไม่มีใครมาสนใจเหมือนเรา เหมือนเราอยู่ในโลกของเราอ่ะ
ค่ะ
ตรงนั้นก็จะสนุกดีพี่ชอบนะอย่างนั้น
โอเค
แต่ดีกว่ามานั่งกด เนี่ยนั่งกดสล็อตในในมือถือไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อืม มีออโต้ด้วย
คือมันไม่สนุกอะตรงนั้นนี่กระแทกเข้าไปหยอดแบงค์พันแล้วกระแทกปุ้ง
อืม
ปุ้ง แล้วก็นับกันว่าหมด หมดกี่มัดแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
อันนี้อันนี้เอาเรื่องของโต๊ะไอ้คนเล่นตู้ข้างๆอะพูดนะ
ค่ะ
หมดหมดไปกี่มัดแล้ว
อืม
สามมัดจ้ะหนู
อืม
<laughs> ประมาณนี้
ค่ะ